ไปเดี๋ยวจะไลฟ์สดแล้ว อุ้ยไลฟ์ได้ได้วะทำไมฉันรู้สึกภูมิใจในตัวลูกฉัน <laughs> โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะสิงโต โอ้กล้องไม่โฟกัส
คนละขาง
พี่โต
หมายถึง
เป็นไงบ้างเอาดูนึง
มันอุ้มขาแล้วหัว จะซักบ่
โอ้เก่งจังเลยอะลูกโอเค โอเค อืมมืดแล้วลูก โอ้ โอ้โหมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วเดี๋ยวต้องเนี่ยลุงมารับแล้วเนี่ยพอละ พอแล้วโอ้โหเดี๋ยวกลับแล้วโอ้ยเนาะ ฮะ เนี่ยพอมาแล้วเนี่ย โอ้โหฝนจะตกแล้วมาเนี่ย ฝนจะตกแล้วโอ้ยมันมืดหน่อยนะพี่ๆตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบสองจะทุ่มหนึ่งแล้วอะ จะทุ่มหนึ่งแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ นี่จะทุ่มหนึ่งแล้วโอ้พี่โตยังสนุก พี่โตยังสนุกกับการเล่นน้ำอยู่เลยโอ้ เราต้องกลับแล้วลูกมันมืดแล้ว เดี๋ยวมาวันหลัง พี่โตบอกทำไมไม่พาผมมาจังแบบนี้ตั้งนานแล้วครับ ไอ้น่ะ ลุงมารับแล้วน่ะ โอ้ มันมองไม่เห็นหน้าหนูแล้วล่ะลูก ไปแล้วน่ะ พอแล้วเนาะ โอเคโอ้โหมันมืดนะคะพี่มันจะทุ่มหนึ่งแล้วเนาะมันก็เลยแฟลชมันจะได้แค่เนี้ยดูมันมุดน้ำก็ยังเอ็นดูลูกอยู่โอ้วันหลังมาใหม่วันหลังมาใหม่ โอ้วันหลังมาใหม่อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นเรือเดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นเรือนะว่าได้
น้องคนสีบ่ทาง
บอทอมันก็สิเหตุง่ายเพิ่งเฮือนมือเดียวลงมา โอ้ย เดี๋ยวนายหนูต้องเอาไอ้สายไปข้างหน้าคุณตัว เออโอ้โห โอ้สายไฟไปตั้งผุนเพราะว่าคุณจะเอาข้างหน้าไปตั้งผุนห้าหนังห้าหนังหันหลังไปเนี่ย
สาดไฟนำทางอย่างเดียว
สาดไฟน้ำพังเหรอเพื่อนลูกเออ สิงโตทำอะไรสิงโตนั่งอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นนี่ โอ้ คนอาจจะลงด้วยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อยากจะลงอยู่แล้ว เก่า เออว่าตอนแรก เด็กเด็ก อาม่าก่อนเลย
ดูสิงโต ดูนั่งสบายเลยโอ้โห มองไม่เห็นฝ้าเหลี่ยมผืนนั้นน่ะ
เรื่อง
สาดใส่น้ำสาดไฟเดี๋ยวสาด
สาดไปสาดใส่น้ำลูกใส่สาดลงน้ำเออ สาดใส่น้ำแบบนั้นนุยศาสตร์ขึ้นเทิงความหมาย เออ
เมื่อยว่าสิงโต
โอ้โหสบายเลยนอนเล่นน้ำแบบนี้โอ้หนาสิบห้ามากเนาะมือ โอ้โหเหนื่อยนะเนี่ย แต่ว่ามันเหนื่อยแล้วว่างกลับไปอาบน้ำ
ก็น้องให้ปะ โอ้แม่
เนี่ยจะถึงแล้วนี่ประมาณบอกนั่นน่ะจะถึงแล้วนะ เออ เก่งเว้ย
ไทยสวนลูกน้ำไทย ไอ้มึงยิ้มสาดไฟใส่ให้
โอ้ เออ ล่างดินโอ้ อันหนูไม่กลัวเลยเหรอลูก ระวังหมา สุดยอดพี่โตไปไหนแล้วลูก
นี่ลงโหลดน้ำเพียง
ลงมา มาลงมา ลงมาดิลงมาขาไปถึงน้ำ มาลงมา ลงเลยลงเลยลงเลยต้องกล้าสิเออ นี่ ไอ้ล่าจะเริ่มเอากระติกน้ำลงมาไม่เห็นเลยนะ ลูกได้ปะน่ะจะไปไหน จะไปไหน อยากเล่นน้ำเหรอ มันร้อนเนาะลูกเนาะ อยากเล่น ไป กระบะขนมาได้บานบ่ได้แม่นขนคน อือ
จอดแบบนี้พอดีเลย เออแล้วก็ไปนั่ง หัวมากเออนั่งบอก หัวแล้วมันสีออก มันจะเป็นหนัง เอา
เขาก็เพิ่นถามว่า โรงพยาบาลเลยบ่พวกหนูหนูก็ว่าโรงพยาบาลเลย สงสัยเข้ามาบ้านเลยคือว่าไปโรงพยาบาลแล้วยิ้ม ความหมาย
ที่คือ ความหมายตรงตรง
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวว่ามันจะเหรียญหนัก บ้านไทย บ้านไทยผู้เปิดแฟน เป็นหนัง อย่าปีน มันยังเกิดกันที่มึงถามกูนั่นแหละ
เป็นหนัง
บ้านไอ้นั่นน่ะ เป็นหนัง กูหนัง
โตอย่าเหยียบตีนมันเจ็บ
หนัก
โตเหยียบตีนว่ะโตเหยียบตีน
ฉันทำไม กูมองมันหนัง เอาตัวแดงจะจะดัง กูนึกว่าเป็นกี่ขีด อยากใส่ล่านั่งน่ะ ว่า เราตีโค้งปานเราสิบแปดหรอคุณนั่นน่ะ เอาก็แล้วขับไง จำอยู่แล้ว บอลแล้วไปหมาแล้วภาพตีโค้ง ออกไปแล้ว ยูเทิร์นอ่ะ
ถึงแล้วครับไปลงกัน ถึงแล้วครับ มันก็ขึ้นเสียพักกันเมื่อยตัว
ไม่ครับ เอายิ้ม
เมื่อย